สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ครับได้มาตรวจดู ทุเรียนอายุประมาณ1 เดือนครับ ทุเรียนตามคันนาครับ มาตรวจดูนะครับ ลงไปสัก1 เดือนนะครับ ให้เขา พักตัวเองนะครับ แล้วนะครับเป็นว่า เขาน่าจะ ทรงตัวอยู่นะครับ ก็เลย วันนี้นะครับต้องใส่ปุ๋ยนะฮะจะใส่ปุ๋ยครับ วันนี้ใส่ปุ๋ยทางใบแล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ทางดินนะครับ ให้เขาได้ธาตุอาหารนะครับ สารอาหารครับ ดูครับดูทรงตัวครับ นะครับ อาการแบบนี้คือต้องการปุ๋ยครับ การปุ๋ยนะครับเนี่ยต้องการปุ๋ยครับทีแรกปลูกลงยังไม่ทันใส่ครับไม่กล้าใส่ ครับให้เขาฟอร์มตัวก่อนนะครับ ไล่ดูปลูกประมาณสัก30 ต้นครับ ตามคันนาครับ ตามที่ดินที่ ตั้งไว้ ที่ถมไว้นี่ครับเนี่ย อันนี้ต้นนี้เดือนที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังทรงตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มนะครับ มีปุ่มใบออกมา ปุ่มยอดออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่า เขา ทรงตัวแล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับ ก็ต้องใส่ปุ๋ยวันนี้ฉีดพ่นปุ๋ย เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ดูทุกต้นเลยครับวันนี้ดูอาการ แล้วก็ จะแก้ไขนะครับให้เขาตาม อาการที่เขาต้องการนั้นนะครับเนี่ยในต้นนี้นะครับเป็น นะครับ ลักษณะเขาพร้อมจะโตนะครับเนี่ยพร้อมจะแตกไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปุ๋ยนะครับ ยังไม่ได้ปุ๋ยก็เลย ยังทรงตัวอยู่นะครับ ประมาณ1 เดือนครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวให้เริ่มให้ปุ๋ยแล้วนะครับ ให้เขาเซตตัวเองอยู่กับดินให้มันคุ้นเคย สักเดือนหนึ่งนะใบเหลืองนะอาการนี้คือต้องการปุ๋ยอย่างแรงนะครับ ถึงเวลาที่จะให้ปุ๋ยแล้วครับได้เวลากินแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ ครั้งก่อนรู้สึกจะเป็น ใบ ยอดแห้งยอดด้วนนะฮะ ก็มีปุ่มออกมานะครับมีแตกใบออกมาแตกยอดออกมา ใบนี้รู้สึก นะครับตำต้าจะบานๆนะฮะแสดงว่าเขา อยู่ได้ครับ หลังจากให้ปุ๋ยแล้วก็อยู่ได้ครับนะครับ วันนี้จะให้ทั้งปุ๋ยทั้งทางใบและทางดินครับ ต้องฉีดเลยครับอย่างนี้นะครับ ดูอาการครับ เริ่มนะอยู่ได้แล้วนะครับหากินได้แล้วนะครับ พร้อมที่จะ ประเคนปุ๋ยให้แล้วนะครับ ต้องการปุ๋ยอย่างแรงนะครับ เนี่ยนะครับ เหมือนกันครับต้องการปุ๋ยครับเนี่ย ปลูกลงยังไม่เคยได้ปุ๋ยเลยนะครับ มีแต่ดินเก่าดินเก่าๆนะครับ เนี่ย พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับดู โอ้ต้นนี้ไปแล้วนะครับไปซะแล้วนะครับ แห้งไปดู ยังอยู่นะครับยังอยู่ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก็คงจะแตกนะครับ ก็ยังอยู่ก็สลัดไปก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยคงจะแตกนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นไงบ้าง นี่ครับ ก็เหมือนกันครับยังไม่แตกใบ นะครับ ก็ ต้องการปุ๋ยครับเดี๋ยวใส่ปุ๋ยครับวันนี้ครับ อันนี้มีแตกใบแรกๆนะครับแต่ว่ายังไม่พอนะครับ แตกนี้ยังไม่พอนะครับก็ต้องการปุ๋ยนะครับ ต้องการปุ๋ย ต้องใส่ปุ๋ยอย่างเร่งด่วนเลยนะครับวันนี้ ฝนตกปล่อยๆครับที่นี่นะครับ อำเภอนาคูนะครับบ้านภูเรือนช้างอำเภอนาคู นะครับฝนตก ปล่อยๆนะครับฝนกลางเดือนกันยายนนี่ฝนดีมากครับ มาดูครับ ดูให้ครบทุกต้นเลยครับ ทุเรียน ที่ปลูกไว้ประมาณ1 เดือน ดูอาการเขาว่าเป็นยังไงครับ นี่ก็แตกไปมาแล้วแต่ว่า แตกยอดมาแล้วครับแต่ว่า มีอาการ ขาดปุ๋ยอย่างว่านะครับขาดปุ๋ย นี่นะครับ ขาดปุ๋ยต้องใส่ปุ๋ยนะ ตอนนี้ก็แตกยอดมานะครับ เป็น ยอดจากต้นกิ่งชำนะครับใช้ได้นะครับก็จะเอาไว้นะครับ แตกดีนะครับแต่ว่าดูลักษณะใบอย่างเงี้ยเขาต้องการปุ๋ยครับ ต้องการปุ๋ยเลย นะครับตอนนี้ก็ เพิ่งลงล่าสุด นะครับน่าจะ3 อาทิตย์นะครับ 2-3 อาทิตย์นี่แหละนะครับ ก็แตกใบมาเนี่ยครับจากดินในถุงเก่า ปุ๋ยในถุงปลูกเก่านะครับ ก็ยัง แตกยอดได้นะตอนนี้ต้องเติมปุ๋ยแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกัน ฟอร์มตัวเซ็ตตัวแล้วต้องเติมปุ๋ยครับ นี่เหลืองเลยครับใบเหลืองแล้วครับแต่ว่ามีแตกยอดอยู่ครับใบเหลือง อาการต้องการปุ๋ยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ รอปุ๋ยเลยนะครับเนี่ยรอให้ปุ๋ยเลยนะครับ เขาได้อยู่กับ ดินคุ้นเคยแล้วนะครับ ก็ รอธาตุอาหารนะครับ วันนี้จะใส่ปุ๋ยเขียวนะครับ พ่นทางใบ ผสมแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็มี แมกนีเซียมสังกะสี มีธาตุอาหารไนโตรเจนข้างหน้าเยอะๆนะครับ25 5 5นะครับ ไนโตรเจน25ฟอสฟอรัส5โพแทสเซียม5ครับจะใส่ดูนะครับ พ่นทางใบดูนะครับเขาต้องการปุ๋ยอย่างเร่งด่วนนะครับส่วนทางดินก็จะใส่นะครับ วันนี้นะครับ มีปุ๋ยทางดินที่นำมาหว่านข้าว ตั้งแต่ข้าวแตกกอนะครับก็ จะมาประยุกต์ใช้ได้นะครับประยุกต์ใช้ ด้วยได้นะครับมีสูตร16 8 8นะครับ ก็จะผสม ไม่มีตัวผสมนะครับก็คงจะใช้สูตรนั้นเลยนะครับ เพื่อเร่งให้เขาได้ ใบ ได้กินได้รากเขาเดินหากินได้นะครับ โอ้ฝนตกปล่อยๆนะครับตอนนี้นะครับบรรยากาศ ดีมากครับ เดี๋ยวต้องไปผสมปุ๋ยก่อนนะครับ แล้วก็จะพ่น สารนะครับ ฝนดีครับช่วงนี้กลางเดือน กันยายนวันนี้วันที่18กันยา ฝนดีฝนกลางฤดู มาอย่างหนักเลยครับ จะให้ดูบรรยากาศครับ ทุเรียนบนคันนานะครับ มาดูอาการตามระยะนะครับตามระยะเวลาที่ลงปลูก เพิ่งลงปลูกไปได้ประมาณ1เดือน1เดือนกว่านะฮะ บางต้นก็1เดือนกว่าไม่ได้ปลูกพร้อมกันทีเดียว พบว่ามีอาการที่พร้อมที่จะรับปุ๋ยนะฮะ พร้อมที่จะรับปุ๋ยแล้วนะครับ ใบเหลือง อยากกินปุ๋ยอย่างแรงนะครับ ก็ นะครับก็จะใส่ปุ๋ยให้เติมปุ๋ยให้นะครับ หลังจากเติมปุ๋ยไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่า ผ่านไปสัก2 อาทิตย์นะครับจะเป็นยังไงนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ที่นี่เกษตรฟาร์มสุขวันหยุดนะครับก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับปลูกทุเรียนมา3 รอบแล้วนะครับรอบนี้ ขึ้นปีที่3ปีนี้ปีที่4น่าจะจบแล้วฮะ เรียนทุเรียนน่าจะจบแล้วครับคือรู้อาการ พอสมควรแล้วนะครับ ก็จะพยายามรักษา อาการให้เขา เจริญเติบโตไปตามที่เขาควรจะเป็นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ